ช่วงนี้เกมโวนิยมปลูกสวนกันมาก และจะบอกว่า Yoya Time ก็มีปลูกสวนเหมือนกันนะทุกคน อันนี้จะเป็นบ้านที่อัปเดตใหม่ของ Yoya Time นะทุกคนจะมีพวกแบบเมล็ดพันธุ์ปลูกสวนเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ จะบอกว่าของเยอะมาก อันนี้จะเป็นเซตปลูกสวนของ Yoya Time ที่อัปเดตมาใหม่นะทุกคนมีดอกไม้ด้วยเขาก็จะมีเมล็ดพันธุ์แล้วก็อุปกรณ์ปลูกสวนต่างๆ เดี๋ยวเราจะจัดตกแต่งนิดหน่อยนะทุกคนเอาไว้วางเมล็ดพันธุ์นะ ส่วนมากก็จะมีเมล็ดข้าวโพดเมล็ดมันฝรั่งแล้วก็มีเมล็ดข้าวให้เราปลูกข้าวได้ด้วย แล้วก็เมล็ดพริกหยวกมีมะเขือเทศด้วยนะ และส่วนอันนี้จะเป็นพวกดอกไม้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เอาไว้ปลูกต้นไม้นะทุกคน แล้วก็มีที่รดน้ำต้นไม้ด้วย โห พี่ก็จะตกแต่งนิดหน่อยนะทุกคน จะบอกว่าบ้านหลังใหม่เขาจะมีพื้นที่แบบสำหรับสวนให้เราปลูกด้วย นี่พอหว่านเมล็ดไปปุ๊บเราก็รดน้ำต้นไม้มันจะโตแบบนี้เลย เอ้ย อันนี้ปลูกมะเขือเทศแล้วก็พริกหยวกนะทุกคน แล้วก็ปลูกข้าวด้วย เมล็ดพันธุ์คือสีสันสดใสมาก เฮ้ยเฮ้ยทุกคนแล้วพี่เจอเมล็ดพันธุ์อันนี้คือมันเหมือนดอกไม้ในดาบพิฆาตอสูรนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองมาปลูกดูนะทุกคน หวังว่าอสูรคงจะไม่เข้าบ้านพี่นะ เฮ้ยมันเหมือนจริงๆอะทุกคนดูดิ ดอกไม้สีแดงอันเนี้ย หวังว่ามูซันคงจะไม่บุกบ้านพี่นะ เดี๋ยวจะปลูกไว้เต็มบ้านเลย เออ อะไรอะเอ้ยเอ้ย